Hello everyone สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ครูนุ่นจะมา ชวนเด็กๆนะคะอ่าน L Blend นะคะ โดยคุณครูจะใช้ตัวอย่างก็คือ cl gl pl และ fl กันนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ cl gl pl fl ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆสังเกตดูนะคะ จะมีสัญลักษณ์อยู่ด้านบนของสระนะคะ โดย สัญลักษณ์นี้จะแสดงว่าเป็นสัญลักษณ์เสียงสั้นนะคะ ออกเสียงสั้น สัญลักษณ์ของสีนะคะ สีเขียวนะคะ จะเป็นคำควบกล้ำโดย blend นะคะ เราจะใช้ถ้าเป็นการออก blend เราจะใช้สีเขียวนะคะ ส่วนสีแดงก็เป็นส่วนของสระ สีดำเป็นตัวสะกดนะคะ จุดด้านล่างนะคะ จุดที่ 1 จะเป็นการออกเสียง ถ้าเป็นคำควบกล้ำนั้นเราจะออกเสียงเป็นแค่เสียงเดียวนะคะ ต่อไปเสียงที่ 2 จะออกเสียงตรงนี้ค่ะ ตรงสระ และ จุดที่ 3 เป็นเสียงของพยัญชนะ เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้เรามีทั้งหมด 3 เสียงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ คำที่ 1 นะคะ cl a b club cl a b club cl a b club คำว่า club นะคะ แปลว่ากระบอง เด็กๆต้องรู้ความหมายด้วยนะคะ ต่อไป cl a p clap cl a p clap cl a p clap แปลว่า ปรบมือ cl e p clip cl e p clip cl e p clip แปลว่าคลิปหนีบกระดาษ Gl A S glass Gl A S glass Gl A S glass เด็กๆคำนี้นะคะ เด็กๆสามารถออกเป็นเสียงตัวท้ายเป็นเสได้นะคะ อย่างเช่น gl a s glass แต่คำท้ายเราจะต้องออกเป็นเสียง เหมือนเสียงงูนะคะ ที่เราเรียนเราจะไม่ออกเสียงว่าเสกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ gl a s glass คำนี้แปลว่าแก้วน้ำ Pl A N plan Pl A N plan Pl A N plan คำนี้แปลว่า วางแผน ตัว n นะคะ ตัวสุดท้ายออกเสียงเป็นเหมือนเสียงเราหายใจนะคะ ต่อไป Fl a sh fresh fr a sh fresh fl a sh fresh คำนี้นะคะแปลว่าสายฟ้านะคะ ตัว s กับตัว h ออกเสียงเป็น sh นะคะ แต่ถ้าเสียงท้ายเราออกเป็นเหมือนเสียงพ่นออกมานะคะ เป็น sh นะคะ อีกครั้งนะคะ fl a sh flash fl a sh flash เอาละค่ะเด็กๆ ฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ